ท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ทะเลสาบทุ่งกุลานะครับ นี่คือเรือ นี่กำลังประชุมปรึกษาหารือกันดูอยู่ก่อน เราต้อง เราต้องพยายามตัดเพลงไม่ให้เพลงติดมาเด็ดขาดเพราะมันล่อแหลมต่อการเสียลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์ท่านผู้ชม มีเรือ ผมไม่แน่ใจว่า กิจกรรมแล้วเขาจะมีขั้นตอนการปฏิบัติอย่างไรเนี่ยตอนนั้นมองไปด้านนู้นจะเป็นทีมอ่า น่าจะเป็นทีมฝีพายนะครับกำลังประชุมกำลังวางแผนอะไรสักอย่างอยู่ นั่งจัดแถวแล้วก็ฟังโค้ชนะครับ ตอนนี้กำลังเดินเข้ามาเดินมาลง มาที่เรือท่านผู้ชมเพื่อที่จะ บรรจุฝีพายไป เนาะ ใช่กำลังจะซ้อม โอเคท่านผู้ชม สนุกเออมาทันเหตุการณ์เวลาพอดี ซ้อมกันดูสุดยอดเลยยี่สิบฝีพายนะครับ รวม อ๋อก็จะต้องมีการตีกลองด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ พามาดูบรรยากาศใกล้ๆเลยท่านผู้ชม นักกีฬาแต่ละมีแต่น้องๆเยาวชนท่านผู้ชม ดูสิ สนุกแน่วันนี้เนี่ยร่างกายแต่ละท่านก็สมบูรณ์แบบแล้วก็ อ่าดีทีเดียว เหมาะสมมากเลยท่านผู้ชม กำลังบรรจุฝีพายลง เขาบรรจุนั่งได้ ยี่สิบ เดี๋ยวคงจะคึกคักนะดูท่านผู้ชมดูสิ ใส่เสื้อสีโทนสีโอ๊ตคนหัวเรือที่จะ นั่งอยู่น่าจะสำหรับตีกลองบรรเลงประกอบเพลงไปด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวต้องรอติดตามชม ตอนนี้กำลัง บรรจุ ฝีพายลงให้เต็มเรียบร้อย อืม ก็จะตีกลองด้วย แต่ไม่แน่สัญญาณตีจะเป็นอย่างไร เพิ่งเจอเพิ่งเคยเห็นนะ ปกติก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ อืม สวยงามทีเดียวตัดกับ สีเสื้อตัดกับลำเรือด้วยก็จะดูแล้วสวยงามสง่างามทีเดียว อืม นั่น ก็ถ่ายรูปโค้ชเขา ฟังสำเนียงเสียงพูดมาจากทางเหนือท่านผู้ชม หรือว่ามาจาก อ๋อ ภาษาอีสาน
เอายืนยืนถ่ายรูปไปนี่นี่ยืนนี่ด้านยืนนี่ เฮ้ยเพิ่มหันหน้ามาเบิ่งเด้อ หนึ่ง เอาถ่ายอาจารย์นะ เดี๋ยวอันอาบุคคลนี่เด้ออาบุคคลนี่แล้วก็เอาเป็นรูปภาพ
บรรยากาศสวยๆดีมากท่านผู้ชม บรรยากาศสุดยอดเลย เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปว่า พิธีจะเริ่มตอนไหน ยี่สิบฝีพายท่านผู้ชม
ตีไปเลย ใส่น้ำให้หน่อยเด้อ
ไปแล้วเออไปแล้วท่านผู้ชม ถอยไปแล้วล่ะ คงจะไปเริ่มซ้อมนะท่านผู้ชม นี่ได้เห็นบรรยากาศใกล้ๆเลย สุดยอดท่านผู้ชมสวยงามทีเดียว บรรยากาศสดๆสดๆณขณะนี้นะท่านผู้ชมนะครับ ทีมนี้สุดยอดเลย โอเค ตอนนี้น่าจะ ลงไปแล้วท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งหมดจะเป็นแปด นะครับ อืม เป็นแปดลำที่เห็นอยู่ณขณะนี้น่ะ สวยจริงๆ ครับ ตอนนี้กำลัง <coughs> ลงไป ที่ต้นทุ่นเนาะ โอเค ลงแล้วท่านผู้ชมเนี่ยดูสิจังหวะ จังหวะเขาน่ะ โอ้สุดยอดเลย แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่โค้ช ส่งสัญญาณบอก ไปแล้ว จะมีกลอง ส่งสัญญาณเป็นระยะระยะช่วงๆ จุดปล่อยอยู่ทางฝั่งโน้นท่านผู้ชม เขาตีกลองให้สัญญาณเป็น ช่วงๆนะท่านผู้ชมเป็นจังหวะ ฟังแล้วไพเราะจริงๆเป็นวิวทิวทัศน์เรียงรายดูแล้วเกิดความสวยงามอย่างที่ยิ่งทีเดียวท่านผู้ชม อ่าอย่างร้านรวงก็ตั้งเป็นแนวเป็นแถวสวยงามทีเดียว เนี่ยดูสิเห็นไหม ท่านผู้ชมก็พามาดูบรรยากาศมาเที่ยวชมได้เด้อมาใช้บริการสถานที่ท่องเที่ยวนะขึ้นชื่อ ของภาคอีสานแหล่งหนึ่งก็คือที่นี่ทะเลสาบทุ่งกุลา ตำบลไพรขลาอำเภอชุมพลบุรีแล้วก็จังหวัดสุรินทร์ท่านผู้ชมขึ้นจังหวัดสุรินทร์นะบริเวณนี้ สวยงามทีเดียวบรรยากาศ ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงกลองไหมนั่นแหละทีมเรือจะส่งสัญญาณ มาแล้วท่านผู้ชมกำลังกลับ ย้อนเข้ามาแล้ว ต้องสต็อปเป็นช่วงๆเนื่องจากจะมีเสียงเพลงในเพ จะติดมาด้วยอ่ะต้องเอ่อไม่ถ่ายต่อเนื่องท่านผู้ชม
ดีเลยบ่ต้องยาก ดวนดวนดวน ขึ้นไปไปเนี่ยขึ้นไป เบรกเบรก
สังเกตว่าทุกคนทุกทุกฝีพายก็จะสวมเสื้อชูชีพสีฟ้าด้วยท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นการ save แล้วก็ป้องกันนะรักษาในด้านความปลอดภัยอย่างยิ่งทีเดียวอย่างเคร่งครัดเพราะว่าเราก็ เป็นกฎปฏิบัติด้วยเนาะต้องสวมเสื้อชูชีพ ไว้ตลอดเวลานะครับนี่คือ เป็นการ ดูแลตัวเองส่วนหนึ่ง save ตัวเองส่วนหนึ่งด้วยเวลาเรา พายเรือแล้วเกิดอุบัติเหตุต่างๆก็คือช่วยได้ มากทีเดียวท่านผู้ชมครับตอนนี้ไปแล้วออกไปแล้วท่านผู้ชม อุ้ยถ้าเกิดตอนเข้ามาพร้อมเพรียงกันทั้งทั้งหมดเนาะทั้งหมดลำเนี่ยหลายลำที่เห็นอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด คงจะสวยงามนะสีสันแต่ละทีมแต่ละทีมนะ น่าดูจริงๆเดี๋ยวต้องรอชมเนาะ รอติดตามว่า จะอลังการสวยงามขนาดไหนก็ต้องรอชมต่อไปโอเคท่านผู้ชมขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวรอติดตาม ตอนช่วงเข้าแข่งอีกทีหนึ่งก็แล้วกันว่าจะ ตระการตาสวยงามขนาดไหนนะครับก็รอชม เพราะว่า กฎ กติกาเงื่อนไขเวลาที่จะ ทำการแข่งขันนั้นนะกำหนดการยังนั้นน่ะ ยังไม่ทราบละเอียดเพราะผมมาเที่ยวเนาะ เราไม่ได้อยู่ในบริเวณงานก็แค่มาท่องเที่ยวเก็บภาพบรรยากาศเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปก็แล้วกันว่าจะมีพิธีการอย่างไรนะท่านผู้ว่าก็เดินทางมาด้วยนะท่านผู้ชม งาน เป็นการจัดงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประชาสัมพันธ์ สถานที่ท่องเที่ยวของ จังหวัดสุรินทร์ในโซนของทะเลสาบทุ่งกุลาอำเภอชุมพลบุรีนั่นเองซึ่ง เหมือนการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว ให้ได้รู้จักไปวงกว้างนั่นเองท่านผู้ชม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหากข้อมูลนั้นอาจจะคลาดเคลื่อนผิด พลาดไม่ตรงกับความเป็นจริงบ้างหรืออาจจะ ผิดไปในนำเสนอไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็ท่านใดมีข้อมูล ละเอียดเพิ่มเติมถี่ถ้วนขอแสดงความ คอมเมนต์มาด้านล่างเพื่อเป็นความรู้ให้ผู้ชมได้กระจ่างชัดเจนก็จะขอบพระคุณอย่างยิ่งทีเดียวนะครับหากคำพูดใดวาจาใดหรือข้อมูลใด ผมนำเสนอไปนั้นอาจจะคลาดเคลื่อนจากความจริงก็ ขออภัยด้วยเด้อนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ